ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาหาย่างเล่นในโคกในป่า มีเสียงไก่ป่าเต็มเลยพี่น้อง นกก็หลาย กระรอกกระแตก็แล่นเกี่ยว ป่ามันอุดมสมบูรณ์ดีเด้ครับ ครับโฟร์แมนครับกำลังยืนกินน้ำครับนะ บอกดีอีหลีครับ แล้วก็บอกอันนั้นบอกอันนี้ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้จักแนวดอกครับ แต่ว่ามักสร้างครับก็เลยตั้งฉายาให้เป็นโฟร์แมนไปเลยครับ กลับมาก็มาพ้อผึ้งหังหนึ่งพี่น้อง หังน้อยๆ พุ่นนะครับดู ทั้งต้นบักเหลี่ยมเลยครับ ไก่ป่าก็หลายเด้พี่น้องเลาะนี่ สงสัยป่ามันดีครับ เดี๋ยวทางไหนคือกันเบิดครับป่าแถวนี้ ครับพี่น้องผึ้ง เห็นบ่ครับทั้งน้อยๆแดงๆนี่นะครับ ไปครับเตรียมตัวทำครบกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็วันนี้ก็ฟอกับผมครับพรานแบงค์คนหมานเหล็กใน กับพาพี่น้องมายางโคกยางปลาคือเก่านั่นนะครับ มากับโฟร์แมนสองคนครับมื้อนี้ มากับมัดพ่อผึ่งห้างหนึ่งครับห้างบ่ใหญ่ดอก ก็สิลองขึ้นเบิ่งครับว่ามันพอได้บ่ มันอยู่ต้นบักเหลี่ยมเด้พี่น้อง เข้ามาก็ได้ยินแต่เสียงไก่ครับ ขันแต่เช้า ย่างเลาะไปเลาะมาอยู่ครับนี่บ่ทันได้ขึ้นอยู่ ก็เฮ็ดครบก็เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ ครับครบ ไปเด้พี่น้องเตรียมตัวขึ้นได้เลยครับบ่ต้องโตทอดดอกโหนเคลียร์ขึ้นได้อยู่นะครับ ไปครับลุยเลยครับ ครับขึ้นมาถึงต้นแล้วพี่น้อง ก็พอได้อยู่ครับ น้ำน้อยนึงพี่น้อง ห่างกันพอได้อยู่ครับ ได้ค่ากับข้าวค่ำพอดีครับ ปาดเลยพี่น้อง เกสรนะครับนี่ ได้น้อยหนึ่งครับ วางไว้ก่อนครับ สองสามคำอยู่พี่น้องน้ำ ทั้งมันหน่อยมันเลยได้ซ้ำนี่ครับ น้ำสะสม ครับลืมเอายามมาได้พี่น้องก็ต้องเอาใส่ถุงยางลงไปก่อน เดี๋ยวมันสิเละเบิด งามๆอยู่ครับ เดี๋ยวใส่ถุงกันพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปหาห้างไม้กันพี่น้อง พี่น้อง ขับรถมาผ่อยครั้งหนึ่งแม่ครับเกือบรอดต้นผึ่งไปไหม เดี๋ยวไปเห็นไหมพี่น้อง แดดส่องตาพอดีเด้ ครับมันอยู่ใต้ต้นมันพอดีรถมันดับก็เลยเดี๋ยวขึ้นทั้งฝ่าได้เห็นพอดีเด้ พูดนะครับมันเสียงอยู่บอกอย่างดีเลย เห็นบ่ครับมองเดี๋ยวเห็นบ่ เดี๋ยวพี่น้องอยู่ ในภูมิผมไหม ไปพี่น้องขึ้นเลยครับ จัดโดดทั้งนี่ก็ บ่ใหญ่ไปไหนนะครับแต่ก็พองามๆดีอยู่ครับ ไปครับลุยเลย ครับผม รังนี้สุดยอดเลยครับ หยุดครบแล้วเรียบร้อย ทางกัดเดี๋ยวอยู่พอได้อยู่พี่น้องโอ้ยตอนแล้วครับนี่แม่นึงเห็นมัน เด่นน้ำมันโดนโพดครับ มันเลยตอด เมียนเลยพี่น้องเมียนเลย โอ้ยตอดดีหลีพี่น้องเอ้ย ครับ งามๆเลยครับ แผ่นที่สองพี่น้องผมง่ายเลยนี่ เกสรพี่น้อง ง่ายอยู่ครับนี่ น้ำอยู่ครับน้ำ โฟร์แมนโฟร์แมนรับของเร็ว ก็ ไปพี่น้องก็ปาดทิมไว้ที่แล้วครับเพื่อ มันอยู่ที่หน้าที่หลังกันผู้ใดมาเขาจะได้ขึ้นตามอีกนะครับ ไปครับลงครับ ครับผมก็ขึ้นลงมาแล้วเรียบร้อยพี่น้อง หังที่สองก็ หังบ่ใหญ่ดอกครับหังแรกก็หังน้อยๆหังที่สองก็พอเบิ่งได้อยู่ครับ ก็มีแต่ผึ้งถอดลูก จักก็มาอยู่แบบใดครับอยู่ จนเก่าจนได้เฒ่าเบิด ก็มีแต่ขาวๆดีอยู่ครับ พอได้ค่ากับข้าวค่าน้ำมันรถอยู่ครับ นี่น้ำครับนี่ ครับ โฟร์แมนนั่งหน้าบูดดูถูอยู่ครับ ก็ตามเรื่องนะครับโฟร์แมนก็ สั่งงานอย่างเดียวครับ บ่มีหน้าที่หยังดอก สั่งไปนั่นสั่งไปนี่ไปร้อยแปดไปดอกพี่น้องเอ้ย ก็จะได้เตรียมตัวกลับแล้วครับ มันร้อนไหมพี่น้อง ไปหา เทคัน อยู่บ้านอีกครับ งานก็หลายอย่างครับบ่ได้เฮ็ดแนวเดียวดอกพี่น้อง ครับเพราะว่าเฮ็ดเอาเหมือนนั่นน้อยนึงอันนี้น้อยนึง เฮ็ดไปร้อยแปด อย่างพันประการแหละครับ ก็อยากฝากพี่น้องให้ติดตามช่อง YouTube ครับ พรานเบงค์คนหมานเหล็กใน พิมพ์เข้าไปทำนี่ก็พอแล้วพี่น้อง แล้วก็กดเข้าไปเบิ่งกด ติดตามให้นำครับ สุดท้ายก็ ให้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อครับเด้อ ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับสวัสดีครับ